การทดลองเรื่องสารละลาย รายวิชาเคมี ครูผู้สอน นายชลรงค์ ทาบุตรดา นำเสนอโดย นางสาวสุมนา ศิริวิจักร และนางสาวกมลวรรณ ลุนทอง ตอนที่หนึ่ง การคำนวณหาปริมาณของคอปเปอร์ซัลเฟตและปริมาตรสารละลายก่อนเจือจาง เตรียมสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลต่อมิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร โดยสูตรคือ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน เอ็ม ดับเบิลยู หรือมวลโมเลกุลของธาตุของคอปเปอร์ซัลเฟต หาได้จาก ซี ยู เท่ากับ หกสิบสามจุดห้าห้า S กำมะถัน สามสิบสอง O สี่ สิบหกคูณสี่ เท่ากับ หกสิบสี่ บวกกันรวมเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าห้า ต่อมาเป็นขั้นตอนของการแทนค่านะคะ G ติดค่าไว้ เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าห้า แล้วก็เท่ากับ C จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง V เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ เท่ากับ หนึ่งพัน หลังจากตัดแล้ว นำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาหารกับ สี่ จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า จากนั้นย้ายข้างนำ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าห้า ที่หารอยู่นำมาคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้าเจ็ดห้า จากนั้นเราก็จะทำการปัดเป็น ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการเจือจางสารคอปเปอร์ซัลเฟต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลต่อมิลลิลิตร จำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โดยสูตรที่จะใช้คือ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ค่ะ ต่อมาจะเป็นการแทนค่านะคะ ซี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณด้วย วี หนึ่ง ซึ่งติดค่าไว้ เท่ากับ ซี สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ย้ายข้างนะคะ นำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปหารกันกับ ศูนย์จุดหนึ่ง จะเท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ สิบ มิลลิลิตรค่ะ ตอนที่สอง แพนแล็บ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตักสารคอปเปอร์ซัลเฟตใส่ลงในบีกเกอร์ในปริมาณที่คำนวณไว้ ขั้นตอนที่สอง นำน้ำกลั่นใส่ลงในบีกเกอร์ ขั้นตอนที่สาม นำแท่งคนสารคนสารคอปเปอร์ซัลเฟตให้ละลายในน้ำกลั่น ขั้นตอนที่สี่ นำสารละลายเทลงในขวดวัดปริมาตร ขั้นตอนที่ห้า เติมน้ำกลั่นลงในขวดวัดปริมาตร ขั้นตอนที่หก เขย่าขวด การเจือจางสารละลาย ใช้ปิเปตดูดสารละลายภายในบีกเกอร์ ขั้นตอนที่สอง นำสารละลายที่อยู่ในปิเปตปล่อยลงในขวดวัดปริมาตร ขั้นตอนที่สาม เติมน้ำกลั่นลงในขวดวัดปริมาตร ขั้นตอนที่สี่ เขย่าขวด